แมนยูเซียนฟุตบอลสวัสดีครับ เล่นของแรงแมนยูพร้อม 2 ทีมดังพรีเมียร์ลีกหวังคว้าแนวรุกบาร์เซโลนาซัมเมอร์นี้ ถ้ามาจริงถือว่าฮือฮาแน่ๆ อันซูฟาติบอกลาบาร์เซโลนาเป้าหมายใหม่คือศึกพรีเมียร์ลีกความเคลื่อนไหวอาร์ตสเปอร์สื่อดังของประเทศสเปนตีข่าวว่าอันซูฟาติแนวรุกบาร์เซโลนาตัดสินใจเตรียมออกจากสโมสรโดยมีเป้าหมายคือศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะไม่มั่นใจในตัวของอาบีกุนซือเจ้าบุญทุ่มซึ่ง 3 ทีมที่แสดงความสนใจคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล และสเปอร์ส โดยจุดเด่นที่ทำให้ทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจในตัวเขา เพราะดาวเตะรายนี้มีความเร็วสูงแต่ยังขาดความสม่ำเสมอในการลงเล่นสำหรับฟาติเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาอีก 4 ปี โดยเจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นเกมแรกกับบาร์เซโลนาตั้งแต่ปี 2019 ในวัย 16 ปีเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันลงเล่นรวมไปแล้ว 110 นัด ยิง 29 ประตู 10 แอสซิสต์ และยังทำสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูอายุน้อยที่สุดในทีมอีกด้วย